บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี่กะบ่มีหยังแล้วสิแถมพรดอกสอนทรง อานิสงส์ส่วนนี้ ให้ไปสีว่าสองทาง ให้แก่ดวงวิญญาณแม่อ่อนสีเพชรดง ผู้เพิ่นตายนอไป แล้วมาสาเดือ มาเอาบุญ นอไป จาง ย่างขึ้นเบิงถึงสวรรค์ เอาไป ฟัน นรกให้มุนเพ ทลายมัง มา เอาบุญนอไป จาง โยมเพียบ้านท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านฝ่าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ แล้วจังว่าแม่อ่อนสีเพชรดง ว่ามาเด้อ ให้แม่คิดสร้างมามารับเอากองบุญ มาเอาไป นอเป็นทุนทรงหนุนไปเมือง ฟ้า
แต่แม่ตายน้อย นา แม่อ่อนสีเอ้ยกายา เจ้า ไฟ กับเขา ย่าง จุด ที่ นอจุด จี แม่อ่อนสีเพชรดงเอ้ยเหลือตั้งแต่อัฐิ มีแต่หูปทายเจ้าพอให้มวนลูกเต้าหลานเจ้าได้ลำเย บาดบ้านเพิ่นไปให้กะยังหูเต่ามา โนเมียโน บาดบ้านเพิ่นไปนะ กะยังหู เต่า โค แม่อ่อนสีเพชรดงตายไปแล้ว อยู่ใส่โน มีดสิลี แม่อ่อนสี เอ้ย แม่อ่อนสีเอ้ยบัดแม่ ตายนอไปแล้ว แม่สิอยู่ใส่โน ข้ามแรงลงคอยมือนั่นมือนี้คอยแล้วกระเป๋า ได้
แม่อ่อนสี เอ้ย เห็นแต่หน้าน้องอาย จากว่าแม่ไปใส่ เด้ นอ โอ้ยโอ้ย เอ้ยข้ำแรงลงกะคงมีดลูกคิดเห็นบ่มี แล้ว แม่นแม่ไป อยู่ใส่แล้ว บ่เห็นแววบ่เห็นไงสร้างมาปาลูกเต้าไว้ ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่ง มอง ว่ามาสา เด้อ ว่ามาเด้อ ให้แม่มาโนเอาทอน เมียทั้งหมอนพร้อมสัตว์เสือ เงินคำโนพำพร้อมวิญญาณ เจ้าให้ตา มา
แม่อ่อนสีเพชรดงคอยนี้ แล้ว ลูกหลานเจ้าคิดเห็นขาวแต่ข้าง แต่ ยังเยา กินบ่เป็นแม่เคยป้อนนอน บ่หลับแม่อ่อนสี ก็เคย โกง นอนศาลา หลับตาไป ละนม คำเพียงเมียไผ กะเฝ้า หักหอม แม่เคยกอมลูกน้อย แม่อ่อนสีเพชรดงเอ๋ย แม่เคยกอมลูกน้อย นอนบ่หลับแม่กะกอมเฝ้าถนอมหักมันวันมือบ่เปลี่ยนแปลง ความรักของแม่เจ้า บ่ได้ทำท่าแกล้งสิแปลงเลดมายาห่วงบุตรตากว่าชีวิตพร้อมสิพี่ตายได้ แม่นว่ายามลูกเจ้าเคย เหนือใต้ แม่กะเลนแม่อ่อนสีเอ้ยเฝ้าห่วงเห็นลูกน้อยบ่มีไรเจ้าป่วยไว้ ทั้งบนคุณแม่ล่างขี้เหี่ยวจากกายา ทั้งเข้าป่าแม่เคยหาสู่กินหยิบปอน บัดแม่ตายโน ไป แล้ว แม่อ่อนสี เพชรโด่งตายไปแล้ว อาลั ยคุณ บัดเมียตายไปแล้วอยู่ใส่โน ลูกเป็นห่วงแม่เอ้ยแม่ ทำบุญหาเอิ้นเอาดวงวิญญาณแม่เจ้าให้โง่คงดอกเต้า มา ว่ามาเด้อขั้นเจ้า อยู่ภาคพื้นคอยอวยขึ้นกับแม่เอ้ยแม่อย่าได้ไป ไล่หลับที่ บุญ อยู่ทางนี้
สาธุ เด้อ ธรณี อยู่ทาง เออเออไต ไข ประตูเปิดปองส่งเอาดวงวิญญาณแม่อ่อนสี เพชรดงค่อยนี่แล้วให้ลาวฝ่าววัดตาว มัง ว่ามาสา เด้อ ว่ามาเด้อคันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาสัมมาเด้อ คันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพาย กายน้ำนนมาไว้เออเออเออ ไว้ คันเจ้ามาแต่ทิศใต้อย่าข้าพื้นแผ่นดิน มือนี่ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหา ญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียง พม ว่ามาเด้อ ให้ แม่มาตามเสียงนอของของ งานสลองของตีสูงเสียงของดังมุงมุงหอดคุ้มเหนือคุ้มใต้ได้ยินแล้วให้ตาวมา แม่อ่อนสีเพชรดงเอ้ยว่ามาเด้อ มือนี่ญาติพี่น้องของเจ้า ลูกหลานเจ้าเพิ่นได้เตรียมเอาฝ่ายไม่คำไว้ เขียนคาดผูกเอาดวงวิญญาณเจ้าให้นอนน้ำสากรบาดว่ามืออื่นเศร้าทำบุญตักบาทแล้วตัวเจ้าจังค่อยไป แล้วจังว่าสาธุ ว่าสาธุ สาธุ เด้อ ถ้า หากมีชาติหน้าอนาคตชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ่อได้มา ร่วมห่วมสกุล แม่อ่อนสีเอ้ยสำหรับชาตินี้นั้นก็ได้ห่วมสกุลกกพญากรรมเพิ่นย่อยกจากไปนอกไกล แล้ว ขอให้เมีย ยา นแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้นำส่วนให้นำส่งขึ้นสวรรค์ทองไปโยงโยงพุนลาเด้อ แม่เอ้ยอย่ามี เศร้า ว่าเก่ามองสันดอกนา ศรัทธา เออ เออ
ขออำนวยอวยพรชัย ให้เจ้าภาพ สวัสดีมีลาภบังเกิดผล สรรพสิ่งนานาในสัง กล จงบันดลบันดาลปะดังกะทัง
เด่น แม่นประกอบกิจการงานทั้งหลาย มีรายได้แต่ละเดือนเป็นเรือนแสน คิดสิ่งใด สมมุ่งหมายอย่าขาดแคลน ให้มีเงินล้านแสน ถูกลอตเตอรี่ทวนหน้าถึง
สาธุให้ได้มาอีกเด้อ
สาธุ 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 เด้อ โอ้ยอินโยฟ้า ประทานสิ่งขันมงคล ให้เห็นผลไพศาลอย่าได้นานลอเกิดชาตินี้เด้อให้สมเมียงสมกับแป้งสั่งก่อบ่ได้ลอชาตินาให้เรื่องลาว่าแจ่มใส นาผู้ที่ซื้อเลขไว้ให้ถืกแม่นเด้อสามแปด มันออกแล้วตี
ตัวเก่าตัว
มันจังบ่พลาดงวดต่อไป ผู้ที่ซื้อเลขไว้ ให้ถืกแม่นเด้ออักโข ทั้งสองตัวสามตัวได้โหหาเฮห้องเสื้อหมอตรงฉันขอลองวางใจให้โดดเด่นตั้งว่าเสียค่าเล่นภาษีช่วยรัฐบาลเด้อแม่เด้อ บ่อยากเสียว่านั้นก็ให้อยู่เฉยเฉย อย่าหัวสามันเลยศาสตร์บ่พอสิรวยย้อนขอแถมพรทุกคนท่านจงสำลันสิ้นโศกให้มีโชคดังแมงหมายไว้คู่สุนแนว นา เออเว้าทอนี้น่าสิแล้วไอมัสโกนาว
ปาดมาอำเภอนาวังเทศฮอดภาษาอังกฤษ
นักเทศปริญญาเนาะ
เข้าใจบ่น้อบ้านไหนน้อ
เดี๋ยวแปลด้วย เออเว้าท่อนี้น่าสิแล้วไอมัสโกนาวตกถึงข้าวศิลาไปให้อยู่ดีเด้อจ้า จังสีอยู่วันหน้าไอสิมาอีกอยู่ Forget me not หูคำนี้อยู่ดอกน้อง นะถ้าหากคิดบ่พอขอบอกอย่าลืมฉันเด้อกดไปกันหยุดสต็อปก่อนทอนอขอเว้นพูดอีกคำว่าเด่นจบไล่กันแทรกฝาลัง ความสุขขังพลังขอจงมีแก่จอโอ้ เจริญมานะ คนสุขคนสันดอกน้ำ จะเลือนเด้อ